สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางค่ะ วันนี้น้องหลาวเงินก็คือจะไปไหนเอ่ย วันนี้จะพาทุกคนไปนาอีกแล้วนะคะ ไปนาค่ะ ไปนาทำอะไรเอ่ย ก็คือไป อ่า ไปนวดข้าวนะคะ นวดข้าวหรือว่าคอนริมเขานะคะ อืม นั่นแหละ นาเสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอ อืม เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งหัว เสร็จไปแล้วหัวหนึ่งนะคะ หนึ่งหัว หัวหนึ่ง อ่า นั่นแหละ แล้วก็มันเหลืออีกที่หนึ่งนะคะ ก็อีกที่หนึ่งที่ไหนก็คือที่ อ่า นาอะไรอะ มันเป็นหนองดอกบัว จะเป็นที่นาหนองดอกบัวนะคะ นาหนองใจ จะเป็นที่นั่นนะคะ คือก่อนหน้านี้ฝนตกทุกวันเลยใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบไม่ได้เก็บเกี่ยวข้าวเลย แล้วก็พอแบบ อ่า หลังฝนตก เอ่อ วันสองวันแดดออก ก็เลยแบบ อ่า วันนี้ก็เลยไปเกี่ยวข้าวไว้นะคะ เกี่ยวข้าวไว้ประมาณ น่าจะ สี่ห้าไร่เองนะ สี่ห้าไร่เองแหละ แล้วก็เลยจะนวดแค่สี่ห้าไร่นี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ <clears throat> เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ บ่ายสองโมงครึ่ง ทำไมต้องบอกไปสายจัง ทำไมแบบไปแบบตอนเย็นเลย ไปบ่ายเลยอะไรเงี้ย อืม ไม่ไปตั้งแต่เช้าหรอ เอ่อ คือคุณแม่ก็เพิ่งไปตอนเที่ยงนี่เองนะคะ คุณแม่ก็คือเพิ่งไปตอนเที่ยงนี้ แล้วก็เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้แล้วก็แบบรอ อ่า บอกว่าเกี่ยวไว้ให้มันตากให้มันแห้งอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ค่อยนวดตอนเย็นเอานะคะ ก็เลยคุณแม่ก็เลยบอกตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวแบบบ่ายสามโมงให้ไปนาอะไรเงี้ย อืม ก็เลยโอเค ตอนนี้ก็จะได้บ่ายสามโมงละ ตอนนี้สองโมงครึ่งนะคะ น้องเราก็เลย อ่ะ มานั่งแต่งตัวนะคะ แต่งตัวก็ไม่เชิงนะคะ แบบ เอ่อ มานั่งทา อะไรอะ ธนาคาร ทาธนาคารแล้วก็เปียผมไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะไปแล้วนะคะ จะไปกันเลย แล้วก็ไปดูว่า อืม ที่นาหัวนั้นมันจะเป็นยังไงนะคะ คือจะเป็นยังไง หมายความว่าฝนตกทุกวันไง ก่อนหน้านี้ฝนตกทุกวัน แล้วก็ไปดูข้าว เอ่อ นาทาง ทางนู้นนะ เพราะมันใกล้ ใกล้หนองอ่ะ ใกล้หนองดอกบัว ไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมนาหรือเปล่า หรือว่าไม่ท่วมนะคะ เราก็ต้องไปลุ้นดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ข้าวมันจะสวยไหม หรือว่าข้าวมันจะเป็นยังไงนะคะ อืมน้องหลาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็คือไม่ได้ไปนาเหมือนกันนะ ก่อนหน้านั้นก็คือไม่ได้ไป เพิ่งไปเมื่อวานกับวันนี้เองนะคะ น้องหลาวก็เลยโอเค ก็ นวดข้าววันนี้สี่ห้าไร่เองนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้จ้างใครนะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆนวดค่อยๆแบบว่านั่นไปโอ้ยข้าวนี่ทำไมมันมันเมื่อยบ่อยจังเลยเนาะ <laughs> ทำไมมันข้าวมันเมื่อยบ่อยจังเลยให้เรานวดอยู่ทุกค่ะเอ่อทุกปีทุกปีเลยเนี่ย <laughs> นวดอ่าหัวหนึ่งเสร็จยังอีกหนัวอ่าอีกหัวนึงก็ยังคงจะเมื่อยอีกอืม <laughs> ว่าไปนะคะทุกคนอ่าล้อเล่นค่ะ อืม ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวน้องเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมตัวไปนากันเลยนะคะ แล้วก็ไปคือนาหัวนั้นคือไกลนะ ไกลมากไกลมากก็ไม่ไม่เชิงกับไกลมากๆนะ แต่ว่ามันไกลแบบ เออมันไกลแบบว่า มัน <laughs> ถนนไม่ดีอ่ะอืมนั่นแหละมันไกลแล้วมันถนนมันไม่ดีแล้วก็ เอ่อตอนนี้ฝนมันเพิ่งตกไปไงถนนมันก็จะแบบลื่นๆมันไม่ดีมันไม่เป็นเป็นถนนแบบมันถ้าฝนมันตกใช่ไหมถนนที่เรา ใช้อ่ะมันจะแบบ เวลาเขาเอา เอ่อล้อหรือว่ารถใหญ่ไปเนี้ยมันมันจะเป็น ดินมันนั่นน่ะมันจะแบบ เป็นร่องลงไปแบบเออรอย รอยยางรถอะไรเงี้ยอืมมันจะเป็นแบบนั้นไงมันพอเราแบบ นั่งเออเราขับมอเตอร์ไซค์ไปมันขับยากมันขับยากถ้าคนไม่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เก่งคือแบบอืมล้มนะคะทุกคนล้มค่ะ อืมแต่ว่าน้องหลองก็คือยัง ขับมอเตอร์ไซค์เก่งนะคะ <laughs> ชมตัวเองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้แบบไปล้มมอเตอร์ไซค์นี่อื้อหือหน้าแตกเลยนะทุกคน นี่วันนี้ได้แผลมา ได้แผลเลยนะวันนี้ อืม ได้แผลอะไรเอ่ยก็คือเมื่อกี้ต้องเอาเงินซักผ้าใช่ไหมซักเสื้อผ้าแล้วน้องเหล่าเงินจะซัก อ่าจะซักรองเท้าด้วยแล้วก็รองเท้าอีกคู่หนึ่งอ่ะ มันอีกข้างหนึ่งมันหายไปไหนไม่รู้ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้น้องเหล่าก็คิดว่าเออมันอยู่ตรงใต้ตู้อ่าในบ้านเนี่ยอืมพอมันในบ้านนี้มัน ไม่ได้เปิดประตูข้างหน้านี่ไงมันมืดแล้วน้องเหล่าเงินแบบไปแบบเอามือแบบไป หาดูแบบเนี้ยเออแล้วมันมือตรงเนี้ยมันไปบะไปไปโดนใส่ไอ้ที่เกี่ยวข้าวอ่ะไอ้ มีดที่เกี่ยวข้าวนั่นน่ะอืมมันไปแบบ พับอะไรเงี้ยไปโดนแล้วก็แบบอืมเลือดออกเลยนะแล้วก็จะซักผ้าก็คือ จะซักเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็ยังซักไม่เสร็จนะคะเลยแบบมือยังคงไปโดนแบบโดนแผลอีกแสบอีกนะก็เลยต้องไปซื้อ อ่าที่ติดแผลมา มาติดแล้วก็ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วแล้วก็ก็เลยโอเคเดี๋ยวก็จะไปนากันนะคะนี่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นากันเลย
อีสังออกมาอย่างเงี้ย
สาวพม่าเลยนะคะ <laughs> เต็มหน้าเลยธนาคารอุ้ยทำไมตรงนี้มันหายไป <laughs> ก็คือวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ใช่เมื่อวาน เอ่อ คือเมื่อวานเราไปอยู่นะคะ น้องหลาวเงินไปอยู่ แต่ว่า เอ่อ คือ โทรหาคุณแม่ไม่รับไง โทรหาคุณแม่ไม่รับ เออ แบบ จะนวดก็ไม่บอก ไม่นวดก็ไม่บอกนะคะ น้องหลาวเงินก็เลย อ่ะ โทร โทรก็ไม่รับ ก็เลย อืม ไปเลย ไปแล้วก็แบบ มัน มันเย็นแล้วอะ เออ บ่ายสาม บ่ายสี่โมงแล้วอะ ไปแล้วก็แบบ เออ คุณแม่บอกว่า อ่า มัน มันเย็นแล้วอะ มันเลยแบบ ไม่ ไม่ทันนวด เออ มันนวดไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแบบ พรุ่งนี้ก็น่าจะยังไม่นวดหรือเปล่า หรือว่าแบบ เออ ก็คือพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นั่นแหละ วันนี้ก็ยังไม่นวดนะ จะไป อ่า ควันริมเข่า แล้วก็ไปกองข้าวไว้นะคะ ไปกองข้าวไว้ เผื่อแบบกลัวฝนตกไง กลัวฝนตกเราก็เลยไป เอ่อ ดูข่าว เอ่อ ดูจากนั่นแหละ มัน วันนี้ฝนจะตกไง แต่เมื่อกี้ก็มืดๆขึ้นมานิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็แดดออกอยู่ แดดออกอยู่ก็เลย เอ่อ เดี๋ยวเราไปกองข้าวไว้นะคะ กองข้าวไว้แล้วก็ อ่า ไว้แบบ ไม่รู้ว่าจะนวดวันไหนนะ แต่ว่าจะไปกองไว้นะคะ วันนี้ โอเค เดี๋ยวไปนากันเลยนะคะ เย้ ถึงนาแล้วนะคะทุกคน นี่ มันก็คือเกี่ยวไว้นะ ประมาณสี่ห้าไร่เองอะ ไม่เยอะ นู่น ทางนู้นกองไว้แล้วหนึ่งกองนะ ได้ไปแล้วหนึ่งกอง คุณพ่อคุณแม่น่าจะเป็นคน <laughs> น้องหลงกับคุณปู่เพิ่งมานะคะ ก็เลย ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ ไปพักทานข้าวอยู่ที่เถียงนานะคะ แล้วก็น้องหลาวเงินกับคุณปู่เพิ่งมาก็เลย อ่า เราก็เลยจะลุยกันสองคนนะ นี่คอนริมเขาน่าจะคอนแบบนี้เลย ง่ายๆ ว่าเอา เอา เอามากองกันที่เดียวอ่ะ อืม ทำกองเล็กๆ เอ่อ กองนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ให้คุณพ่อมาหอบเอาไปกองนะคะ นี่ มาทางนู้นเขา ทางนู้นจะเป็นนา เอ่อ น้องจำหอมนะคะ น้องจำหอม ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใครพักอยู่ในเถียงนั่นนะ ไม่ <laughs> รู้ว่าเป็นน้องจำหอมหรือเปล่า หรือว่าคุณแม่เองนะ ไม่แน่ใจ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ มาทำละ แล้วน้องหลาวเงินกับคุณปู่ก็คือนั่งกินข้าว นี่นั่งกินอะไรลูกอะไรนะเขาเรียกมะกอกขี้หนูอ่ะ นี่มะกอกขี้หนูเอามา เอามาห้าลูกคุณแม่เอาไปกินสามลูก แอปเปิ้ล อืม วิธีกองข้าว ดูนี่ ในนามีน้ำน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมไม่ท่วมสิ นี่ โอ้ ให้แต่น้ำเลยฝนตกไงฝนตกมันก็เลยแบบน้ำมันยังไม่แห้งอ่ะคือแดดก็ยังไม่แดดจริงๆจังๆสักวันเลยนะยังฝนตกทุกวันอยู่ มันก็เลยน้ำมันก็เลยแบบยังมีอยู่ดีนะไม่ท่วมถ้าท่วมนี่มันไหลเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาควานริมเขากันต่อนะคะใกล้จะเสร็จละ เหลือแค่ ไหลนี้เองอ๋อไร่นี่เหลือแค่ไร่นี้ก็เสร็จละส่วนทางพ้นของคนอื่น นี่ ไม่สิของเราแต่ว่าเพิ่งปาดไปเมื่อวานเอง เพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวานก็เลย ยังไม่กองนะ เย้ทุกคนกลับมาบ้านแล้วนะคะ ไปตองข้าวกลับมาบ้านแล้ว แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน โอ้โห อาบน้ำสระผมแล้ว อืม กลับมาอาบน้ำสระผมซักเสื้อผ้า เสร็จก็คือเย็นแล้ว เย็นแล้วตอนนี้อยู่ในสวนมาในสวนนะคะ มาดูผักหาผักหาปลาหาเนื้อหาอะไรไปทำกับข้าวตอนเย็นนะคะ ทำกับข้าวเย็น กับข้าวมื้อค่ำวันนี้ แล้วก็กินข้าวนอน โอ้ยเหนื่อยวันนี้โอ้ยปวดหลังมากทุกคนแบบว่าไปก้มแบบก้มคอนคอนคอนริมเขาอะไรเงี้ยอืมก้มก้มเงยเงยนะก็เลยแบบปวดหลังคุณปู่คือแบบมานั่งโอ้ยปวดหลังอยากนอนว่ะ <laughs> ง่วงละไอ้เงี้ยสุดท้ายก็โอ้กว่าจะเสร็จคือแบบว่าคุณแม่บอกว่าทำอันนี้เสร็จอ่าอันนี้ก็พอแล้วอันนี้เสร็จก็พอแล้วอะไรเงี้ยพอทำนี่เสร็จอ่ะไปไปไปไร่นั้นอีกเออไปไปไร่นั้นอีกหนึ่งไร่อ่ะพอทำได้อ่าไร่นั้นอีกหนึ่งไร่เสร็จเอาไปอีกไร่นึงอ่ะมันมันมันแห้งแล้วมันเริ่มแห้งนิดๆหน่อยๆแล้วแบบเริ่มเออแบบไปทีละไร่ทีละไร่ตอนแรกบอกแค่สองสามไร่ปาไปแบบน่าจะหกเจ็ดไร่นะคะทุกคนอือหือหกเจ็ดไร่ตอนนี้ก็กลับมาบ้านละแล้วก็คุณแม่ก็คือมาใส่กับดักปลาไว้เนี่ยอืมใส่แมงก็เลยจะมาดูปลาว่าจะได้ไหมถ้าได้ปลาก็จะเอาปลาไปทำต้มยำปลาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรอีกนะคะผักในสวนก็คือไม่ยังไม่มีอะไรให้เก็บเลยอ๋อทุกคนคอมเมนต์มาว่าเออน้องหลาวเงินผักน้องหลาวเงินโตหรือยังนะคะคือผักอ่าอะไรนะยอดถั่วลันเตาอะโตแล้วนะคะโตแล้วก็กินไปหลายรอบแล้วนะคะอืมคือคลิปนั้นน้องหลาวเงินตั้งใจจะปลูกอ่าปลูกผักผักสลัดอะอืมผักสลัดนะคะแต่ว่าซึ่งผักสลัดมันไม่ไม่โตนะคะก็คือมันมดมดมากินแมลงมากินอะไรอะพันธุ์มันหมดแล้วมันก็เลยไม่โตก็เลยเออไว้แบบมันปลูกไม่ขึ้นปลูกไม่ขึ้นก็เลยอืมเดี๋ยวให้คนอื่นคนอื่นเขาแบบหว่านไว้หว่านไว้แล้วก็แบบมันโตมานิดนึงเราค่อยไปไปซื้อขอซื้อของเขาที่แบบมันโตมานิดๆหน่อยๆแล้วค่อยมาแบบมาเมมาเมในสวนเราแบบนี้เอานะคะคุณย่าบอกให้ทำแบบนั้นเอาอะผักสลัดนี่คือแบบปลูกกี่กี่ครั้งกี่ครั้งก็คือไม่โตอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยต้องต้องไปซื้อเอ่อผักที่มันของคนอื่นที่มันหว่านไว้แล้วค่อยมาปลูกมันถึงจะได้อะไรเงี้ยก็เลยรอไปซื้อของคนอื่นนะยอดถั่วลันเตาก็คืออยู่ทางพูนเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับขากลับ เดี๋ยวเราจะออกไปค่อยจะถ่ายให้ดูนะ คือแบบกินไปหลายรอบ อยากไปกินแบบหลายรอบมาก หลายรอบมาก แล้วจนมันแบบมันโตขึ้นอีก แล้วก็อยากไปอีก มันขึ้นอีกก็โตอีก เออ ไปกินอีก อืม เดี๋ยวเราดูปลากันนะคะ อืม คือคนที่ชอบใส่ชุดนอนมากน้องหลงคือชอบใส่ชุดนอนมากๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่ใช่แบบว่ามันชอบแบบอะไรที่มันเป็นแบบมาเป็นชุดมาแบบ ทั้งแบบเสื้อแล้วก็กางเกงมันแมทกันเลยอะไรเงี้ยอืมจะชอบแบบใส่แบบนี้เพราะมันแบบใส่ง่ายใส่ง่ายแบบจะออกไปไหนก็คือแบบอ่ะเอาชุดนี้มาใส่ก็แมทกันละไม่ต้องแบบหาเสื้อสีเออไม่ต้องแบบเสื้อเสื้อกางเกงสีนี้ต้องเอาเสื้อสีนี้เสื้อสีนี้ไม่มีต้องหาเสื้ออีกสีหนึ่งต้องหาเปลี่ยนกางเกงอีกอะไรเงี้ยอืม มันก็เลยแบบยุ่งยากน้องหลงชอบใส่อะไรที่มันเป็นชุดเดียวกันแบบชุดนอนเออชุดนอนก็ชุดชอบชุดนอน มันเป็นชุดเดียวกันแล้วก็หรือว่าแบบชุดออกไปข้างนอกอะไรงี้มันก็จะมีแบบเออเป็น มันแมทกันทั้งกางเสื้อกางเกงอะไรเงี้ยอืมชอบแบบนั้นมาก อืม <chuckles> คุณย่าคือ หน้า <laughs> นี่ อือหือ มาดูปลานะคะ เดี๋ยวเราดูปลากันว่าจะได้ไหม ยกอีกแล้ว
ก็มันนี่ยุ่งเสียงอะมันมันไรอะ
โอ้ยไม่ได้ ยังไม่ได้ทุกคนก็คือปลาไม่ได้นะเพิ่งมาใส่เมื่อกี้เองมันก็เลยไม่ได้หรือเปล่า ถ้าแบบใส่ตั้งแต่ตอนกลางวันมานี่น่าจะได้อยู่แต่มันเราเพิ่งกลับมาเมื่อกี้แล้วก็มาใส่ไว้ไง แล้วน้องหนูก็คือรีบมาดู รีบมาดูก่อนแล้วเพราะมันเย็นแล้วไงเราต้องทำอาหารแล้วอ่ะ ยังไม่ได้จะกินอะไรคืนนี้ กินอะไร
ถึงวันขึ้นมามาใช้น่ะ
กินอะไรคืนนี้ น่าจะหาผักกินนั่นแหละเอากระหล่ำปีไปผัดผัดกระหล่ำปีกระหล่ำปีคือเอาไปแล้วนะคะทุกคน เย็นแล้ว กลับเข้าบ้านแล้วทุกคน หนาวหนาวตอนนี้คือชุดนอนยังแบบ <laughs> เป็นเสื้อขาเอ่อแขนสั้นแล้วก็กางเกงขาสั้นอยู่ เราต้องไปรื้อตอนนี้มันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วเราต้องไปรื้อเสื้อผ้าที่ เสื้อผ้าชุดหนาเออเสื้อผ้า หน้าหนาวออกมาแล้วนะ <laughs> แล้วก็เก็บเสื้อผ้าแบบอ่าไอไอตัวสั้นๆพวกนี้ ไว้แล้วก็เอา เสื้อหนาๆมาออกมาไว้ใส่หน้าหนาวนะคะอ๋อนี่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  ยอดถั่วลันเตาน้องหอมเงิน <laughs> นี่ วาย วาย ยอดถั่วลันเตาอะไรเอ่ย <laughs> นี่ อันนี้ต้นสูงมาก สูงกว่าใครๆ เพราะเรา เราเด็ด เราเด็ดไปกินอะไรเงี้ย เราเด็ดเด็ดไปมันก็จะแบบ มันก็จะขึ้นอีก ขึ้นอีกอะไรเงี้ย อืม มันก็ขึ้นอีก สูงสูง สูงสูง ขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ รู้สึกว่าเหมือนมันรกมากเลยนะ <laughs> มันรกมากเลย หน้าเป็นซาลาเปา นี่ ส่วนพวกนี้ก็คือเด็ดไปแล้ว แล้วอันนึงก็จะโตขึ้นอีก โตขึ้นอีก โตขึ้นมา โตขึ้นมา จนให้มันก็จะโตแบบขึ้นมาสูงๆแบบนี้ <laughs> นี่ก็คือเด็ดไปกินได้อีกนะ อืม แล้วมันก็ต้นจากสูง แล้วเอาเราไม้ เราไม้มา ปักไว้มันก็จะแบบขึ้น เอ่อ ไต่ขึ้น ไต่ขึ้นนั่นแหละ แล้วมันก็ จะได้เมล็ด เม็ดอะไรอะ เขาเรียกอันนั้นอะ ถั่วลันเตาอะ อืม นั่นแหละ ประมาณนั้นเลย นี่ อันนี้ก็กระหล่ำปีนะ ยังไม่โต ยังไม่โตเลย ยังไม่ใหญ่ ยังเล็กๆเอง โอเคค่ะ วันนี้ก็จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ เอ่อ ปลาก็ยังไม่ได้เลยนะ ไม่น่าจะได้แล้วแหละ วันนี้เราก็จะทำเอาผักไปทำ กับข้าวกินมื้อเย็นนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปนามา ไปนา ไปกองข้าวกลับมาแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็รอให้ถึงแบบวัน เอ่อ นวดข้าว พรุ่งนี้เป็นวันกาดอะไรก็ไม่รู้อะ กาดอะไรไม่รู้เขาจะไม่ ไม่นวดข้าวนะ ก็เลย อืม ไว้แบบ น่าจะ มะรืนมั้ง น่าจะมะรืนนะ ไว้แบบว่า นั่นแหละ ก็รอวันนั้นเนาะ <laughs> วันนี้ก็จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ และกดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหลาวเงินด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ